เออ ก็น่ะ เด็กบ้านก็
ไปแล้ว
ก็แค่สุดล่าง
ไปแดนจี้
บนตีนเนาะอ่ะ
ดูเลยสักยังดู
นะสัตว์นะ
อย่างนี้กูไปกูได้ฮะไป
สัตว์แม่งนี่นะ
ตัวโบ้เกรง
ไอ้แม่นโบไหมโอ้สินะผู้ไหว
ถึงที่หมายแล้วนะคะ ที่จะ ล่าม แม่ผักบุ้งไว้ ที่นี่ก่อนนะคะ เพื่อที่จะ ให้ป้าทองใบนะคะ ไปส่งเจ้าไพรวัลย์นะคะ กลับคืนที่บ้านนะคะ แล้วก็ให้ป้าทองใบนะคะ พาแม่ผักบุ้งไปที่วัดป่าเจียง เป็นการแยกแม่ลูกที่ไม่ได้ใช้ความรุนแรงนะคะ แต่เป็นการเอาช้างอีกเชือกนะคะ มาล่อเพื่อพาให้ลูกช้างนะคะ แยกออกจากแม่ได้นะคะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ อ่อนโยนที่สุดแล้วก็ไม่เกิดความรุนแรงทั้งคนและช้างนะคะ การแยกแม่ลูก ช้างออกจากกันนะคะ ก็ ไม่ได้เลวร้าย เหมือนอย่างที่ สื่อแล้วก็คลิปหลายๆที่นะคะ ได้ ออก ทางสื่อโซเชียลต่างๆนะคะ ในความในหลักความเป็นจริงนะคะ ควานก็พยายามใช้วิธีที่อ่อนโยนแล้วก็ ดีที่สุด
เดี๋ยว
บอกแม่มันแล้ว
ไม่
นั่นเอง นั่นแหละนั่นนั่นแหละ ใส่ไว้ใส่ ใส่ด้านซ้ายพี่เออใส่ด้านซ้ายพี่ เอาตั้งเกาะเลยก่อนเอาตั้งเกาะเลยนะ เอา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  เอาไว้ปะ เอาเล่นๆเลย ตามที่เธอใส่ไปปะนะ เอาให้มันเล่นๆ เด็ดนะ ลุกเลยเอาแน่นๆเลยมันยังรวมเลย เอ็ดแบบไหมเอ็ดแบบไหมอย่าใส่ก้างมันใส่หางมันทับหางมันทับลงลึกไง เอาเอ็ดไป เอาเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยว นี่เดี๋ยวเราใส่ข้างกันเลยนะ มันมาได้ไปไหมเมื่อยหรอก
อืม
เอา มันไกลๆแล้วนี่
ไพวันเริ่มเหนื่อยนะคะ เดินเร็วมาก ใช้พลังงานเยอะกับการเดิน
เดี๋ยวเราก็ดันให้มันเหลือด้วย เอา ไปในในเลยดูเลยมันดิ
นี่นะคะ ไพวันออกจากแม่ผักบุ้งแล้วนะคะ วินาทีนี้
เดินไปเลยเดินไปไปเลย
ตัดจูสู่บาเซนกิตัดจูกับโคมันไอ้
เฮ้ยกำลังใหม่ๆดิ
ยากวะ
มันทันหูหรอก
เก่งมาก เก่งมากนะคะ
ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
สามเดือนป่ะนะ สามเดือน
<laughs> วิ่งตามแล้วนะคะ
ไปเลย
เหนื่อย
มันเมื่อยแล้วมันดีมัน
ไปแล้วนะคะเจ้ารถถังของเราเก่งมากนะคะ ไม่ร้องไม่ดื้อเลยวิ่งอย่างเดียวนะคะ เป็นการแยกที่ ง่ายแล้วก็ ไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้น แต่อย่างใดนะคะ แค่อาจจะวิ่งตามเหนื่อยบ้างนะคะเพราะว่า ไพวันนี้เร็วมากค่ะ ไปแล้วนะคะ เจ้ารถถังของเรา
เกี่ยวยามตกบอลในอู้สองยามอู้
ไปแล้วง่ายมากนะคะ เก่งมากๆนะคะ
ที่ไปก้อนเลยนะ ต้องเป็นไรด่าก่อนเลย
มาแล้วค่ะ คนเก่งของเรานะคะ เจ้ารถถังไพวันนะคะ เก่งมากๆนะคะต้องตบมือให้เลยนะคะนี่เดินมาแบบสง่าผ่าเผยมีความสุขนะคะ ไม่ซึมไม่เศร้าไม่เหงาไม่หงอยนะคะ มากับคุณป้านะคะมีความสุขมากนะคะ ก็มีพี่ขวัญเงินนะคะเราต้อนรับอยู่นะคะต้อนรับน้องมาอยู่ด้วยนะคะคืนแรกวันนี้อยู่ด้วยกันนะคะ ไม่ร้องสักแอะน่ารักมากนะคะ เก่งสุดๆไปเลยนะคะ เด็กดื้อคือเด็กฉลาดนะคะ
ก็ให้เขาไป
เห็นดื้อๆแบบนี้นะคะไม่งอแงนะคะ
โตแล้วมันเป็นฟันอยู่ผลอยู่
ใจอึดมาก
ไม่ได้นี่นะแล้วผมมอง ผมมองเลย
นี่นะคะก็กลับมาอยู่บ้านที่เคยอยู่นะคะ ไพวันบอกคุ้นชินกับสถานที่แล้วไม่มีปัญหา อยู่ได้สบายครับ ไพวันบอก ผมเป็นผู้บ่าวแล้วครับ ผมไม่งอแงอยู่แล้วครับ ก็มาถ่ายไพวันแยกนะคะ ก็ พอดีว่าสายฝนก็ทำพิธีประสะอยู่ที่บ้านนะคะ เพราะว่าเตรียมจะแยกช่วงปีใหม่นี้เหมือนกันนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายพิธีกรรมประสะช้างของสายฝนนะคะ ให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ ก็ การทำพิธีต่างๆก็เหมือนกับไพวันทุกอย่างเลยนะคะ แต่เพียงแค่เราเอาฤกษ์เอาชัยไว้เพื่อที่ จะรอแยกแม่ลูกออกในช่วงปีใหม่ เป็นฤกษ์สะดวกนะคะ ก็จะได้ไม่ต้องทำพิธีหลายรอบเนาะ ก็มีเพื่อนกับพี่ขวัญเงินนะคะ อยู่ด้วยกัน อุ่นใจหายห่วง เล่นสบายเลยค่ะ ไม่ได้คิดถึงคุณแม่ผักบุ้งเลยนะคะ มีความสุข กับกองดิน ไพวันของเราเก่งอยู่แล้วนะคะ เอฟ ซี ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ขวบหกเดือนสบายมาก แข็งแรง เล่นสบายใจเลยนะคะ แต่ก็อาจจะมี การอาการคิดถึงคุณแม่บ้างนะคะ แต่ก็เป็นระยะเวลาสั้นๆนะ เดี๋ยวก็ได้เจอกันนะคะ
นี่นี่หิมเข้า
แม่ทองใบก็
เอา เอานี่ คอนคอนคอน
จะไปแล้วนะคะ จะพาแม่ผักบุ้งไปอยู่ที่วัดป่านะคะ เดี๋ยวเราก็จะตามไปดูสายฝนที่บ้านก่อนนะคะ คิดถึงคุณป้าสิ ให้คุณป้าไปส่งแม่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็มารอติดตามนะคะ การเข้าโรงเรียนของไพวันในคลิปต่อๆไปนะคะ ว่าจะมีวิวัฒนาการความเฉลียวฉลาดเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องสายฝนวัดป่าอาเจียงด้วยนะคะ
จะรวย
รวยสร้างมัน
ดอกก็รวยด้วยดอก ลากันเท่ล่ะคนก็ได้เลยเนี่ย
มองหาแม่แล้วนะไพวัน
เทกว่าหน้าการตอน บาชมแม่พ่อตันพื้นเอ้ยตอนตอนนี่
หามันดิ้นจะสามมือเลย
เนี่ยมาอยู่ไหนไว้ไอ้คนนั่งแม่อะไรคนนั่ง คนนี้กันเชื่อลังมา
เดี๋ยวไปหาดิ
มากินเอ้ยกำลังเอ้ย
ฮะ ตัดปิ้ง.